สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแยม ธมลพรรณ์ไม่มีสิทธิ์เจอลูกทั้งสามใครดูแลแทนแยม ธมลพรรณ์เป็นที่รู้จักจากการเล่นละครบทบาทละครพื้นบ้านจักรจักรวงวงก่อนที่จะเข้าสู่วงการแสดงละครแบบเต็มตัวรวมไปถึงยังมีงานพิธีกรและงานถ่ายแบบจนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของวงการบันเทิงไทยโดยชีวิตส่วนตัวของเธอได้แต่งงานกับสามีหนุ่มอั้มภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์และผันตัวเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวจึงทำให้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงจนได้มาเป็นข่าวใหญ่ช่วงที่ผ่านมาทำให้ชื่อของแยมกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งซึ่งหลังจากที่แยมและสามีต้องไร้อิสรภาพหลายคนจึงตั้งคำถามว่าแล้วลูกทั้งสามคนนั้นใครดูแลซึ่งก็มีวงในเผยว่าแม่ของสาวแยมเป็นผู้รับไม้ต่อดูแลทายาททั้งสามคนนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info ขอบคุณค่ะ